สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่างบ๊อบนะครับ ในช่องบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้มารีวิวนะครับ ตู้เปล่าสำหรับประกอบอินเวอร์เตอร์นะครับ จะเป็นตู้สำเร็จเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับส่งงาน Lazada นะครับ เป็นของวัดนะครับ ก็เลยทำเกือบให้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับ 150 แอมป์ แล้วก็จะเป็น แล้วก็เจาะไอ้นี่ให้ด้วยนะครับ ติดพัดลมให้ด้วยแถมพัดลมให้2ตัวนะครับ เพราะวัดท่านสั่งครบเซตเลยนะครับ ก็จะเป็นบอร์ด หม้อแปลงโช้คนะครับ แล้วก็กล่องเปล่านะครับ ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ผมแถมให้นะครับ ก็คิดซะว่าเป็นชุด kit นะครับ เป็นชุด kit ตัวนี้เป็นชุด kit ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดก็จะมีจอนะครับ ตู้นะครับ สามารถลงเมนบอร์ดได้ไม่เกิน 24 MOSFET นะครับ จาก แต่ที่เหมาะสมนะครับ ที่แบบโล่งๆนะครับ ขนาด 16 MOSFET นะครับ ล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ล้อประมาณนิ้วครึ่ง ติดล้อไปเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างผมก็จะเป็นรูสำหรับยึดหม้อแปลงนะครับ ให้แล้วนะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูสำหรับติดจอนะครับ ก็ออกแบบมาสำหรับรุ่นที่มีจอเลยนะครับ ออกแบบมาสำหรับลงหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ขนาดไม่เกิน 5,000 วัตต์นะครับ ขนาดความกว้างไม่เกิน 20 เซนนะครับ ตู้กว้าง 24 เซนนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดขนาดให้ดูนะครับ ว่าขนาดตู้เราเท่าไหร่นะครับ ขนาดตู้ของเรานะครับ ด้านหน้านะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ขนาดความกว้าง 24 เซนนะครับ ความลึกนะครับ 35 เซนนะครับ ความสูงนะครับ ความสูง 33 เซนนะครับ ยังไม่รวมล้อนะครับ วัดเฉพาะตู้นะครับ ขนาดตู้ แล้วด้านในนะครับ ด้านในของตู้นะครับ จะแบ่งซ้ายขวานะครับ ผมจะแบ่งซ้ายขวานะครับ จะไม่ได้แบ่งบนล่างนะครับ ก็ตู้จะมี2แบบนะครับ แบบหนึ่งก็จะเป็นแบบเจาะติด MPPT นะครับ MPPT ก็จะเป็น MPPT พวกของ Power MR นะครับ หรือพวก Mark Sky Blue นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี MPPT นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ